อ่ารถซูซูกินะครับ ที่บอกว่าจะเข้ามาเปลี่ยนท่อทั้งระบบนะครับ สวิตช์แก๊สก็ไม่ติดนะครับ สวิตช์แก๊สไม่ติด ตอนนี้ผมเดินแก๊สได้อยู่นะ แต่เดินแบบ ใช้ control ที่คอมพิวเตอร์นะครับ แต่ที่สวิตช์แก๊สเนี่ยไม่ติดอยู่ตอนนี้นะครับ น้ำมัน แก๊สนะครับ แต่เวลาใช้แก๊สนะครับ เวลาใช้แก๊สแล้วเครื่องยนต์ก็เดินไม่เรียบนะครับ เดินไม่เรียบ แล้วก็จะมีเสียงดังที่ solenoid นะครับ solenoid รางหัวฉีดนะครับนะฮะ solenoid รางหัวฉีดก็คือหัวฉีดอะเดินไม่ครบสูบอยู่ตอนนี้นะครับ ที่มันดังแต๊ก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 นะครับ อ่า เดี๋ยวจะกดให้ให้เป็นน้ำมันก่อนนะครับ อ่า เป็นน้ำมันเงียบนะครับ แต่สวิตช์เนี่ย อ่า คาดว่าสวิตช์พังไปแล้วนะครับ สวิตช์สวิตช์แก๊สเนี่ยพังไปแล้วนะครับ เพราะ control ได้ที่ที่คอมพิวเตอร์อย่างเดียวนะครับ แล้วก็อีกเคสหนึ่งนะครับ นี่คืออุณหภูมิแก๊ส อุณหภูมิที่หม้อต้มนะครับ จะมีอุณหภูมิที่รางแล้วก็อุณหภูมิหม้อต้ม หม้อต้มตอนนี้ผมเดินเข้าระบบแก๊สนะครับ หม้อต้มไม่ร้อน ในกรณีหม้อต้มไม่ร้อนเนี่ย บางเคสนะครับ ตัวหม้อต้มอาจจะมีปัญหาหรือทางเดินของระบบน้ำมีปัญหานะครับ เพราะหม้อต้มอ่านได้แค่ยี่สิบองศาเองนะครับ นอนลงไปดูข้างล่างนะครับ หม้อต้มเนี่ยเป็นน้ำแข็งเลยนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ หม้อต้มอยู่ด้านล่างนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ นี่จับตอนนี้ใช้แก๊สอยู่แล้วเดินไม่เรียบนะครับ เดินไม่เรียบก็คือรางหัวฉีดมีปัญหา ส่วนหม้อต้มเนี่ยเป็นน้ำแข็งเลยนะครับ เย็นนะครับอุณหภูมิอ่านได้ยี่สิบองศาตอนนี้นะครับ อันนี้เบื้องต้นนะครับ อัดวิดีโอให้ดูก่อน